สวัสดีครับ พบกับช่างติ๊ก Prodrill นะวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศอินเดียนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานผลิตแท่นขุดเจาะ ที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในอินเดียนะเผลอๆจะใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยก็ได้ วันนี้พามาดู แท่นขุดเจาะ PRD รุ่น 350 นะครับ ตัวนี้ระบบ control มันจะแยกกัน แยก operate ถ้าจะเจาะก็มาเจาะตรงนี้อย่างเดียว ถ้าจะควบคุมพวกขาแจ็คพวกมัดปั๊มปั๊มโฟม ควบคุมตรงนี้ ตัวนี้มี option ทุกอย่างที่ใส่ให้หมดแล้วไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแล้ว ไม่ว่าจะเป็น หัวข้อต่อทางเข้า ทางเข้าน้ำทางเข้าลมแยกกันอย่างชัดเจนเนาะ แล้วก็ มีปั๊มสเปรย์โฟมให้ในตัว เครื่องยนต์เป็นเว่ยฉาย 180 กิโลวัตต์นะ ฟังอีกครั้งหนึ่ง180 กิโลวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณ 240 แรงม้าทำไมผมถึงย้ำคำนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแท่นเจาะรุ่นอื่นหรือจากประเทศอื่น เอาพูดเลยก็แล้วกันประเทศจีนเนาะสเปค 350 เนี่ย เครื่องยนต์อะยังไงก็ไม่ถึง 180 กิโลวัตต์ สเปค 450 ของเขาเนี่ยยังใช้แค่ 100 กิโลวัตต์ ไม่ถึงด้วยซ้ำ 93 กิโลวัตต์ด้วยซ้ำแต่นี่สเปคแค่ 350 นะ ให้มาถึง 240 แรงม้า ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ขาหลังทางได้ตาม step เราพาดูรอบรอบคันเลย ถังน้ำมันดีเซลขนาดใหญ่ เจาะเป็นอาทิตย์ก็ไม่หมด แล้วก็ความรายละเอียดที่เขาใส่ใจนะ มาดู ปุ่มสวิตช์หยุดเครื่องฉุกเฉิน Emergency Switch นะ มี รอบคันเลย ไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะ มีรอบคันเลย นี่ก็มี
อันนี้ถังน้ำมันไฮดรอลิกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็มาดูอีก option หนึ่งที่พี่จีนไม่มีแต่อินเดียมี อันนี้ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้เป็นตัวล็อกหัวท็อปกระดก ถ้าจะใช้งานเราก็ล็อก ถ้าไม่ใช้งานเราล็อกไว้ ถ้าจะใช้เราก็เปิดตัวนี้ป้องกันหัวท็อปกระดกโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเนาะ ส่วนสลิงยกเสา เป็นสี่เส้น ให้สี่เส้นเลย อีก option หนึ่งที่ทางโรงงานเขาภูมิใจนำเสนอ เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้เราดูก็เป็นรีโมทคอนโทรลสำหรับการเจาะนะมาดู เขาจะมีโมดูลรีโมทคอนโทรล อันนี้เราก็สามารถเพิ่มได้นะ option นี้เอาเข้าไปติดตั้งกับตัวนู้น แล้วก็ใช้รีโมทในการควบคุม เดี๋ยวเรามาดูกัน